เหตุการณ์ที่สร้างความสนใจมากมาย บาสเฟมปราบเจ้าถิ่นทะลุชิงมาสเตอร์เจแปน ในความเป็นเจ้าของความสำเร็จที่น่าตื่นตาตื่นใจและการแข่งขันแบดมินตันระดับโลกที่สำคัญคู่นักเตะที่มีชื่อเสียงของไทยได้ทำให้เกิดความตื่นเต้นให้กับแฟนๆและผู้ติดตามทั่วโลกกับการแข่งขันคุมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญในวงการแบดมินตันระดับโลก ในรอบรองชนะเลิศคู่ บาสเฟมที่มีชื่อเสียงของไทยได้ปราบเจ้าถิ่นคู่นักเตะจากญี่ปุ่นอากิระโคกะและมิซากิมัตสึโตโมะที่เป็นคู่มืออันดับสามของโลกโดยชนะเกมที่หนึ่งด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และเกมที่สองด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ทำให้คู่ บาสเฟม ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ที่นี่เป็นจุดที่มีความเป็นอันตรายการชนะเจ้าถิ่นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คู่ บาสเฟมได้ทำให้เกิดความตื่นเต้นและความตกใจให้กับผู้ติดตามทั่วโลกกับการแสดงการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจและการปราบเจ้าถิ่นอย่างสมบูรณ์แบบ และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่คุณควรจะรู้ คู่ บาสเฟม ได้ทำให้ไทยมีชื่อเสียงในวงการแบดมินตันระดับโลกอย่างเหนียวแน่นการชนะเจ้าถิ่นและผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้อย่างสมบูรณ์แบบเป็นความสำเร็จที่น่าตื่นตาตื่นใจและทำให้ไทยมีโอกาสที่จะชนะแชมป์ในการแข่งขันนี้ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดและอีกมากมายเชิญติดตามบัญชีทางการไลน์ของเราที่จะนำเสนอข่าวสารและข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณทุกวัน เพื่อความสนุกสนานและความตื่นเต้นในการแข่งขันแบดมินตันระดับโลกคุณคิดว่าคู่ บาสเฟม จะมีโอกาสที่จะชนะแชมป์ในการแข่งขันนี้ไหม มีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ ชวนคุยและแบ่งปันความคิดเห็นในกลุ่มคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ